เทนต์คืออะไร วิธีสร้างคอนเทนต์ในช่องทางออนไลน์ วันที่ 25 สิงหาคม 2020 Marketing by Tiger คอนเทนต์คือราชา Content is King เป็นคำคมที่เราได้ยินบ่อยจนเคยชิน แต่ก็เหมือนกับคำคมสุภาษิตต่างๆ สิ่งที่ถูกใช้ถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็เริ่มหมดความขลัง และความหมายไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะในยุคสมัยนี้ที่การสื่อสารในโลกออนไลน์เกิดขึ้นได้ง่าย คอนเทนต์ก็ควรจะเป็นหัวใจหลักของการตลาดทุกอย่าง ในบทความนี้เราจะดูกันว่า คอนเทนต์คืออะไร ตัวอย่าง และประเภทของคอนเทนต์มีอะไรบ้าง และเราจะสร้างคอนเทนต์ไว้เพื่ออะไร Table of Content คอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์ประเภทของคอนเทนต์ต่างๆ วิธีสร้างคอนเทนต์แต่ละช่องทาง YouTube Google Facebook สุดท้ายนี้ เกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์ ข้อมูลในการทำธุรกิจอื่น ๆ ที่เราแนะนำ คอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์คอนเทนต์แปลว่าเนื้อหา หมายถึงการสื่อสารข้อมูล และประสบการณ์ถึงลูกค้า หรือผู้ใช้งาน เพื่อให้ผู้สื่อสารสามารถบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ การสื่อสารข้อมูลผ่านคอนเทนต์ที่ดี ต้องถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับเป้าหมาย ผู้รับฟัง ประเภทของเนื้อหา และช่องทางการสื่อสาร โดยรวมแล้ว คอนเทนต์จะประกอบไปด้วย 5 ส่วนก็คือ ข้อมูล เป้าหมายของข้อมูล ผู้รับข้อมูล ประเภทของคอนเทนต์ และช่องทางการสื่อสารคอนเทนต์ และเนื้อหาที่เราเห็นได้บ่อยที่สุดในโลกออนไลน์ก็คือ วิดีโอ ภาพ เสียง และการเขียนซึ่งจนกว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาไปไกลกว่านี้ รูปแบบของคอนเทนต์ก็คงไม่พ้นสี่อย่างนี้ครับ แน่นอนว่าคอนเทนต์เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยในการตลาด นั่นก็เพราะว่าคอนเทนต์อย่าง ภาพ วิดีโอ การเขียน นั่นก็เป็นวิธีการสื่อสารกับลูกค้านั่นเอง และการตลาดก็คือการบริหารวิธีการสื่อสารให้กับลูกค้า เพื่อโน้มน้าวให้คนเหล่านั้นทำอะไรสักอย่าง เช่น การซื้อของ การไลฟ์วิดีโอ หรือการให้คนทักเข้ามา หากเราเข้าใจว่าหนึ่งคอนเทนต์มีหลายประเภท ภาพ วิดีโอ เสียง การเขียน และ2คอนเทนต์แต่ละอย่างมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน ทำให้ซื้อของ ทำให้คนทัก ทำให้คนติดตาม ที่เหลือก็เป็นเรื่องของศิลป์และศาสตร์ว่าเราจะทำยังไงให้คนชอบ และเราจะทำยังไงให้เราสร้างคอนเทนต์ออกมาได้รวดเร็วที่สุด ในราคาที่คุ้มค่าที่สุด ศิลปะแห่งการสร้างคอนเทนต์มีหลายรูปแบบ แต่โดยรวมแล้ว หากคุณเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนดัง คนอื่นก็อยากที่จะเสพคอนเทนต์จากคุณ แต่เนื่องจากว่าบทความนี้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ผมจะขออธิบายวิธีสร้างคอนเทนต์สำหรับคนที่ไม่ดัง และสำหรับมือใหม่ที่หัดทำเลย ปัญหาส่วนมากของนักสร้างคอนเทนต์มือใหม่ในโลกออนไลน์ก็คือ ไม่เข้าใจว่าแต่ละช่องทางออนไลน์ทำงานยังไง พูดง่ายๆก็คือไม่เข้าใจพฤติกรรมผู้ใช้ใน Facebook ใน YouTube ใน Google ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจพฤติกรรมผู้ใช้เหล่านี้ เราก็จะไม่รู้ว่าคนพวกนี้ชอบเสพคอนเทนต์แนวไหน และก็จะทำให้เราไม่สามารถทำคอนเทนต์ที่คนเหล่านี้ชอบได้ การสร้างคอนเทนต์จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด และการสื่อสาร ซึ่งสำหรับคนที่ชอบบทความบนบล็อกนี้แล้วรู้สึกว่าอยากอ่านเพิ่ม ผมได้ทำสารบัญที่เรียบเรียงบทความพื้นฐานในการทำธุรกิจมาให้ทุกคนแล้ว สามารถโหลดฟรีได้ที่นี่ ครับ ประเภทของคอนเทนต์ต่างๆ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องวิธีการสร้างคอนเทนต์ เราต้องทำความเข้าใจประเภท และเป้าหมายของคอนเทนต์กันก่อนครับ ตัวอักษรเขียนคอนเทนต์ที่สื่อสารผ่านตัวอักษรเช่นบทความบนบล็อก หรือหนังสือพิมพ์ ภาพคอนเทนต์ภาพ ที่หลายคนยอมรับว่าสามารถสื่อสารได้ดีกว่าคอนเทนต์คำพูด เช่น ภาพโฆษณา และอินฟากราฟิก เสียงคำพูด คอนเทนต์คำพูดอย่างโฆษณาเสียง วิทยุ และพอดคาสต์ที่สามารถสื่อสารอารมณ์ของผู้พูดได้พร้อมกับข้อมูลต่างๆ วิดีโอเป็นรูปแบบคอนเทนต์ที่รวบรวมข้อดีของทั้งเสียง ภาพ และตัวอักษรเข้าด้วยกัน นอกจากนั้นแล้ว คอนเทนต์ก็ยังสามารถใช้สื่อสารข้อความต่างๆ เพื่อเป้าหมายหลากหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น คอนเทนต์ขายของเซลล์และ marketing content ที่เห็นได้บ่อยจากองค์กรธุรกิจ โดยเป้าหมายก็คือการสร้างรายได้ในระยะสั้น และระยะยาว คอนเทนต์ให้ความรู้ Informational Content มี